กลับมาคุยกันต่อค่ะสาวสวยที่อยู่ในระบบซูมกับพี่ปุ้มสิริวัณณพรัตน์ตอนนี้เธอชื่อนิกกี้ เจริญจิตกุลชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้แต่ชื่อเล่นเธอนิกกี้ค่ะนิกกี้แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิกกี้นะคะ ก็ปัจจุบันนี้เป็น Head of Investment and Finance ที่บริษัทไวไซ
ชื่อจริงชื่ออะไรน้องค่ะชื่อจริงน้องชื่อ
อ๋อชื่อณัฐนันท์ค่ะ
ณัฐนันท์เจริญจิตกุลเพราะตอนที่น้องให้เราแนะนำตัวน้องส่งมาอย่างนี้แต่เรารู้สึกว่านิดนึงเถอะบอกชื่อจริงนิดนึง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สังเกตไหมเด็กรุ่นใหม่นี่ชื่อเป็นแบบต่างชาติหมดเลย
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นก่อนจะมีกุหลาบมะลิอะไรตอนนี้ไม่มีแล้วต่อเลยค่ะน้องทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ต้อง ค่ะก็ ปัจจุบันนี้ก็เป็น Head of Investment and Finance ที่บริษัท Wisesight นะคะ Wisesight เป็นบริษัททำ Social Analytics Platform นะคะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันว่า Wisesight ทำอะไรนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นิกกี้ก็มีเปิดบริษัทของตัวเองค่ะทำเกี่ยวกับ Finance Advisory นะคะ ชื่อ FinoUp ค่ะ
นั้นมาเน้นตรงที่ของนิกกี้ดีกว่าธุรกิจที่นิกกี้ทำเองเนาะเพราะว่าพี่บุ้มเองเคยมีโอกาสคุยกับคุณกล้าที่ไวไซต์ที่ยุคแรกๆก็ทำเรื่อง
อ๋อค่ะ
social listening ถ้าจำกันได้เวลาที่เราทำอะไรโพสต์อะไรลงไปในโซเชียลมีเดียก็จะมีบริษัทแบบเนี้ยที่เก็บเหมือนเป็นสถิติแล้วก็ประเมินส่งข้อมูลให้บริษัทที่ไปทำธุรกิจว่าตอนนี้คนกำลังสนใจเรื่องไหนเราควรจะทำอะไรให้เกาะเทรนด์หรือภาพลักษณ์ของบุคคลตอนนี้มันมีเรื่องแบบนี้ที่ถูกวิจารณ์อยู่นะในเชิงลบไม่ควรจะทำอาจจะมีกระแสท่วมเข้ามาด้วยนั่นคือคำว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
social listening ซึ่งวันนี้กลายเป็น social analytics คือ advanced ขึ้นไปแล้วเอามาวิเคราะห์
Advance ขึ้นไปเพิ่มขึ้น ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแต่สำหรับนิกกี้เองบริษัทที่เปิดเรื่องการเงินเพราะนี่หัวข้อที่เราคาดว่า
ใช่ค่ะ
สตาร์ทอัพเนี่ยไปต่อได้ถ้ารู้จักเรื่องบริหารจัดการเงิน financial เป็นเรื่องสำคัญบริษัทข้ามชาติส่วนใหญ่จะให้
ค่ะ
sector ตรงนี้บางบริษัทใช้เงินเป็นตัว lead นำด้วยซ้ำไปว่าคือวิเคราะห์ประเมินก่อนเพราะถ้าตอนนี้คุณผู้ฟังจะเห็นภาพชัดว่าพอโควิด2
ค่ะ
ปีกว่าเนี่ยบางคนบอกว่าเกิดการภาวะขาดแคลนเงินสดใช่ไหม cash flow มีปัญหานิกกี้มีประสบการณ์อะไรกับการบริหารจัดการด้านการเงินเล่าสู่กันฟังเลยค่ะ
อืมค่ะ โอเคค่ะ จริงๆเรื่อง <coughs> เรื่องของเงินสดอะค่ะอย่างที่พี่ปุ้มเกริ่นมาตั้งแต่แรกอะค่ะคือการทำธุรกิจเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอยากให้ concern มากที่สุดก็คือเรื่องของเงินสดนะคะคือบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตายเพราะว่า ขายของไม่ได้หรือว่าไม่ได้ตายเพราะว่า ไม่ได้ตายเพราะสาเหตุอื่นเป็นหลักๆนะสาเหตุแรกที่ตายเนี่ยเพราะว่าขาดแคลนเงินสดนะคะ แล้วช่วงโควิดเนี่ยที่มันทำให้บริษัทหลายเจ้าเนี่ยล้มหายตายจากไปเพราะว่าเขาไม่มีการทำเรื่องของ projection หรือ forecast เงินสดที่ดีพอนะคะ อย่างนิกประวัติของนิกเนี่ยคือนิกเคยทำด้านพวก VC มาก่อน ก็คือเป็น Venture Capital มาก่อน เราก็จะเห็นบริษัทหลาย ๆ เจ้าผ่านๆมาค่ะ หลักๆของเขาเนี่ยคือบริษัทขายดีทุกอย่างดีมากเลย แต่เรื่องของการ track เงินสดไม่ดีพออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ VC เนี่ยจะเข้ามาต้องมาดูตัวนี้เป็น measure หลักอันหนึ่งด้วยค่ะ ว่าบริษัทเนี่ยเงินสดตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วมีความต้องการใช้เงินสดเท่าไหร่เนี่ยค่ะพี่ปุ้ม
มีความต้องการใช้เงินสดเท่าไหร่คำนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นคำว่า financial จะมีสองคำหลักๆว่า
ใช่
source of fund แหล่งที่มาของเงินกับ use of fund แหล่งที่จะใช้เงินคือง่ายๆบริษัทมีแผนทำธุรกิจมันก็ต้องมีทั้งรายรับรายจ่ายเมื่อไหร่ก็ตามที่รายรับมันน้อยกว่ารายจ่ายอันนั้นยุ่งแล้วใช่ไหมคะนักการเงิน
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ <coughs> ค่ะอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอยากเรามาคุยกันเรื่องว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ a lot of mistake หรือว่า pitfall ที่สตาร์ทอัพหลายเจ้าอะค่ะในถ้าเรื่องการเงินเนี่ยเรื่อง basic ที่สุดที่นิกอยากให้ track วันนี้ก็มีเรื่องของ6ตัวที่เป็น common mistake ของสตาร์ทอัพเกี่ยวกับเรื่องของเงินสดมาฝากทุกท่านกันนะคะ ก็คือ อย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยเงินสดเนี่ยเป็นแบบเป็น life blood นะคะ ก็คือแบบถ้าไม่มีเงินสดเนี่ยบริษัทก็จะตายถูกไหมคะ
ถ้าพูดร่างกายเรามีเลือดหล่อเลี้ยงเราก็มีชีวิตอยู่ได้ขาดเลือดเราก็ไม่มีชีวิตแต่ถ้าเป็นบริษัทขาดเงินสดหมุนเวียนชีวิตก็น่าเป็นห่วงอ่ะต่อค่ะ
ใช่ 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 ชีวิตก็น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ คือข้อแรกเนี่ยที่นิกเห็น หลาย ๆ เจ้าเจ้าของหลาย ๆ เจ้าอะค่ะไม่ได้ทำกันก็คือเขาไม่รู้ว่าตัวเลขอะไรที่ควรจะดูนะคะ อย่างตัวเลขแรก ๆ ที่นิกอยากให้เจ้าของดูในเทอมธุรกิจอะค่ะก็คือเรื่องของ balance bank balance นะคะ ก็คือดูเรื่อง bank statement เนี่ยแหละว่าแบบถ้าพี่ปุ้ม <coughs> จะเซอร์ไพรส์มากเลยว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าจริงๆ เวลาพี่ปุ้มไปถามพวกเจ้าของเนี่ยว่าเอ้ย you รู้ไหมว่าบริษัท you อะเหลือแบงค์เหลือเงินในแบงค์เท่าไหร่ หลายเจ้าจะไม่ทราบเลยนะคะ ว่าตอนนี้ฉันเหลือแบงค์เท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เคยสนใจตัวเลขนี้นะคะเลือกดูแบงค์เนี่ยก็คือดูว่าปัจจุบันเนี้ยเงินเข้าเท่าไหร่เงินออกเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็จะมาคำถามที่ VC สนใจถามถัดไปว่า เอ้ยแล้วปัจจุบันเนี้ยพวก you burn rate กันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หลายเจ้าโดนถามเขาว่า burn rate เท่าไหร่เนี่ยแบบไม่ทราบเลยว่าเอ้ยปัจจุบันเนี้ย burn rate ฉันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็มีสูตรง่ายๆมาให้ผู้ประกอบการฟังกันนะคะ burn rate อะค่ะมันคำนวณจากว่าเงินสดออกเท่าไหร่ลบกับเงินสดเข้าเท่าไหร่นะคะ แล้วดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยมี shortage อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เช่นเงินสดเราจะมาทำแบบเป็น projection กันไปในอนาคตอะค่ะว่าแบบปัจจุบันเนี้ยเงินสดอยู่มีอยู่ในแบงค์เท่าไหร่ แล้วถ้าในอนาคตฉันจะต้องใช้เงินสดเท่าไหร่ แล้วมีเงินสดจะเข้ามากระแสเงินสดเข้ามาเท่าไหร่ อันนี้ค่ะที่อยากให้ผู้ประกอบการได้ลองมาใช้เวลาในการมานั่งคิดตรงนี้ดูนะคะ จะเซอร์ไพรส์มากว่าหลายท่านเนี่ยไม่มีใครทำกันนะคะ เรื่องของเงินสดตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยผู้ประกอบการทำให้ผู้ประกอบการเห็นภาพได้มากขึ้นว่าทุกๆเดือนเนี่ยเลือดฉันไหลออกจากบริษัทเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะได้ดูว่าเงินที่ฉันมีอยู่ในบริษัทที่ฉันมีทุนจดทะเบียนอยู่เนี่ยมันจะหมดไปเมื่อไหร่นะคะ อันนี้จะสำคัญมากกับ บริษัทที่เริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆที่เงินทุนยังน้อยอยู่นะคะจะต้องมาดูว่ากระแสเงินสดของฉันเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเลือดฉันจะไหลออกไปเยอะแค่ไหน หรือฉันจะมีเลือดเข้ามาแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็น metric ที่1ที่นิกกี้อยากจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะคะ แล้วก็ ตัวที่2อะค่ะอันนี้พี่ปุ้มถ้าอยากจะขัดอะไรก็ได้เลยนะคะ อยากจะเสริมตรงไหนก็ได้เลยแล้วค่ะ
พี่ปุ้มอยากให้หนูเรียงให้หมด6ข้อเลยค่ะผู้ฟังกำลังจดอยู่
อ๋อ โอเคได้ค่ะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ เรื่องของความถี่ในการดูตัวเลขพวกนี้ค่ะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าโอเคความสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจเนี่ย จริงๆมันมีหลายตัวเลขมากเลยนะคะในเชิงของการเงินเนี่ย แต่ตัวเลขแรกที่นิกอยากให้ดูก็คือเรื่องของ burn rate ว่าปัจจุบันเนี่ยฉันมีเลือดอยู่ในตัวเท่าไหร่ แล้วเลือดฉันไหลออกแต่ละเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะ ตัวเลขที่2คือความถี่ในการดูตัวเลขพวกนี้ค่ะ เพราะว่า หลายเจ้าที่นิกเจอเนี่ยคือโอเค management team รู้แล้วว่าเลือดฉันไหลออกเท่านี้ แต่สิ่งที่เขาไม่ดูเนี่ยคือเขาไม่ดูในทุกๆเดือน หรือเขาไม่ดูในทุกๆสัปดาห์ มันก็ทำให้ information ของเขาเนี่ย lag behind หรือว่าเป็น information ที่อยู่ในอดีตนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเราก็ทราบกันว่ามันเปลี่ยนกันเร็วมากเลยนะคะ อยู่ดีๆก็มีค่าใช้จ่ายสิ่งนี้เพิ่มขึ้น อยู่ดีๆก็มีรายรับสิ่งนี้เพิ่มขึ้น นิกเลยอยากให้อย่างบริษัทที่นิกเข้าไปช่วยดูอะค่ะ เริ่มแรกๆเนี่ยนิกทำเป็นรายอาทิตย์เลยนะคะ คือจะเป็น report มาคุยกับ management เป็นรายอาทิตย์เลยว่าแบบเนี่ยตอนนี้ ค่าใช้จ่ายเกิดค่าใช้จ่ายในอนาคตที่จะ project เกิดขึ้นเท่านี้สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้ management เนี่ยเขารู้สถานการณ์ของตัวบริษัทดีขึ้น พอเราทำ weekly ปุ๊บพอมันเริ่มอยู่ตัวค่ะ เราก็ค่อยไปทำเป็น monthly แล้วก็ quarterly ในอนาคตได้นะคะ ที่อันนี้ก็เป็น pitfall ข้อที่2นะคะ pitfall ข้อที่3ค่ะ ก็คือ หลายเจ้าเท่าที่นิกเจอเนี่ยผู้ประกอบการอ่ะชอบ เข้าข้างตัวเอง ก็คือไม่ใส่เวลาเราทำเมื่อกี้ที่บอกว่า money in money out หรือว่าเงินสดเข้าเงินสดออกเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมัก underestimate หรือว่าทำค่าใช้จ่ายให้ต่ำกว่าความเป็นแบบชอบคิดว่าค่าใช้จ่ายฉันอะต่ำกว่าความเป็นจริง แล้วรายได้อะสูงขึ้นมากว่าความเป็นจริง มันเลยไม่เกิดความ realistic อะค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยอยากให้ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านใช้พละกำลังในการบอกกับตัวเองว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันดี อันนี้เราไม่ได้เอาไปอวดใคร เราทำเพื่อให้เห็น performance จริง ๆ ของเราเอง หรือยิ่งถ้า performance อยู่ใน worst case หรือว่าอยู่ในเคสที่แบบแย่มาก ๆ เนี่ย ถ้าเหตุการณ์นั้นมันไม่เกิด อย่างน้อยเราก็ดี ถูกไหมคะ หลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ metric ที่ผู้ประกอบการเนี่ยมักจะ underestimate ค่าใช้จ่ายของตัวเองเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือการ ให้เงินเดือนตัวเองต่ำ นะคะ อันเนี้ยแบบอาจจะเคยได้ยินสตาร์ทอัพหลาย ๆ ตัวบอกว่าอ๋อแรก ๆ เนี่ยฉันไม่ให้เงินเดือนตัวเองเลยนะ แล้วก็บริษัทเนี่ย
เยอะเยอะตรงนี้เยอะมาก
ใช่ใช่ไหมคะเยอะมากคือเรามีความเชื่ออย่างนั้นว่าเอ้ยเริ่มแรกสตาร์ทอัพเนี่ยเราไม่ควรให้เงินเดือนตัวเองก่อน ซึ่งนิกอะไม่ได้เห็นด้วยกับตรงนี้100%ขนาดนั้น เพราะนิกรู้สึกว่าas a founder เนี่ยเราต้องมีเงินเดือนให้ตัวเอง เพื่อเป็นการ reflect ว่าจริง ๆ แล้วถ้าบริษัทเนี้ยมันจะ run ไปได้ ด้วยเวลาของเราด้วยมูลค่าเวลาของเราเนี่ย เราควรจะใช้เวลากับตรงเนี้ย ใช้เป็น market rate ไปเลยก็ได้ เช่น ส่วนใหญ่เงินเดือน CEO ก็ระดับ100,000อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลย100,000เพื่อจะได้รู้ว่า ถ้าฉัน ต้องทำธุรกิจเนี้ยฉันจะต้องหาเงินเข้ามาเท่าไหร่เพื่อให้มีเงินออกประมาณเท่านี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เรื่องที่สองอะค่ะก็คือเรื่องของพวก cost of acquisitions นะคะ คือ startup หรือว่าธุรกิจเริ่มแรกหลาย ๆ ตัวเนี่ย cost ของการเรียกลูกค้ารายใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างต่ำถูกไหมคะ เพราะว่ามันเรียกว่ามันเป็น low hanging fruit ก็คือ you ออกไปเจอลูกค้า you อาจจะใช้เงินแค่ 10 บาทในการได้ลูกค้าเข้ามาหนึ่งเจ้าในตอนแรก ๆ เพราะว่าลูกค้ามันจะมีกลุ่มลูกค้าที่แบบยังใหม่อยู่ พร้อมที่จะเริ่มต้นกับพร้อมที่จะเป็นลูกค้า you อยู่ แต่พอเราโตไปเรื่อยๆอะค่ะ cost of acquisition เนี่ยมันค่อนข้างเพิ่มขึ้น แล้วบางครั้งมันเพิ่มเป็น exponential มันไม่ได้เพิ่มเป็น linear หรือว่ามันไม่ได้คงที่อย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ founder หรือว่าผู้ประกอบการหลาย ๆ เจ้าเนี่ย consider ตรงนี้ด้วยว่า expense บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้คงที่อยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้อาจจะต้องเติบโตขึ้นไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ข้อที่3นะคะก็คือ อย่า underestimate expense ของตัวเอง แล้วก็อย่า overestimate return ของตัวเองให้มันดูดี เราไม่ได้เอา financial ตัวนี้ เราไม่ได้เอา budgeting หรือว่าการ forecast ตัวนี้ไปอวดใคร เราทำเพื่อ reflect ยิ่งเป็น worst case ได้ก็ยิ่งดีอย่างนี้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เรื่องของการ outsource responsibility หรือว่าการที่ หลายหลายครั้งที่นิกเจอค่ะ คือระดับ C level เนี่ย มักจะ มองของเรื่องยอดขายเป็นหลัก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถูกมองของอาจจะเช่น CEO เนี่ย บางทีเขาต้องทำการขายด้วย ก็คือมองเรื่องของยอดขายเป็นหลักCTO ก็คือมองเรื่องของ Tech เป็นหลัก CPO ดูเรื่องของ Product มองเรื่องของ Product เป็นหลักอย่างนี้ใช่ไหมคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ย ลองกลับมาดู เรื่องของการเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ระดับ C level เนี่ยควรจะทราบ เพราะมันคือ health ของบริษัทตัวเอง มันคือสุขภาพของบริษัทตัวเองเนี่ยค่ะ หลายคนเนี่ยชอบคิดว่า เฮ้ยฉันให้พนักงานบัญชีทำแล้วฉันให้ bookkeeper ทำแล้ว bookkeeper ก็ส่ง report มาให้ฉันดู แล้วก็ฉันก็มีหน้าที่เซ็นว่าแบบโอเค report ตัวนี้ถูกต้องreport ตัวนี้ได้รับการทำมาแล้วเช่นเช็คหรือว่า audit เข้ามาดูเซ็นเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลานี้เข้าไปถามเนี่ยบางหลายครั้งเนี่ย C level หลายท่านไม่เข้าใจว่าตัวเลขแต่ละตัวมาเพราะอะไร ตัวเลขแต่ละตัวคืออะไร อย่างนี้นะคะ แล้วมันทำให้พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย บางที C level ก็งงว่าแบบเฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันขายได้เยอะนะทำไมอยู่ดีๆเงินสดมันขาดทำไมอยู่ดีๆเงินสดมันถึงหายไปไหน มันเกิดจากการที่เขาไม่ได้เข้ามาเข้าใจตัวเลขในแต่ละบรรทัด ของการเงินแต่ละตัวนะคะ ก็เลยอยาก encourage หรือว่าสนับสนุนให้ ผู้บริหารนะคะ เมื่อเจอ report เนี่ยเรียกพนักงานบัญชีนั่งคุยเลยว่าแต่ละบรรทัดอะคืออะไร แต่ละบรรทัดมีความหมายว่าอะไรนะคะ จะได้เข้าใจแต่ละตัวว่าเลขตัวเนี้ยมันคือเกิดมาจากอะไร เพราะบางทีเนี่ยเลขแต่ละตัวค่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ผู้บริหารจะได้มันทำความเข้าใจมากขึ้นว่าสุขภาพของบริษัทตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ข้อที่5ค่ะ หนูพูดเร็วไปไหมคะ
ได้เลยค่ะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดได้เลยนะ
ค่ะ ข้อที่5ค่ะ ก็คือ เรื่องของการที่ hire การจ้างงานที่เร็วเกินไป อย่างสตาร์ทอัพอะค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจเริ่มใหม่เนี่ย มันโดนกดดันเนาะ อย่างพี่ปุ้มน่าจะทราบ พี่ปุ้มคุยกับบริษัทสตาร์ทอัพมาหลายเจ้า คุยกับ VC มาหลายเจ้าอะค่ะ เป้าหมายของบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ย เราชอบกดเรียกว่าโดนเขาจะโดนกดดันว่า you ต้องโตเร็วนะ you จะโตปีละ 10% 20% เหมือนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่ได้นะ you จะต้องปีละ1เท่า2เท่าใช่ไหมคะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้เขาก็จะโดนกดดัน แล้ว metric อันนึงที่หลายเจ้าเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ในการวัดความโตของตัวเอง ซึ่งมันเป็น metric ที่ไม่ถูกต้องนัก ก็คือเรื่องของการ จ้างงานที่เร็วเกินไป อย่างเวลาพี่ปุ้มหรือว่าท่านผู้ฟังหลายคนนะคะ เวลาออกไปคุยกับบริษัทก็อาจจะถามว่า เอ้ยบริษัทเธอตอนนี้มีกี่คนแล้ว10บางคนบอก10คน บางคนก็บอกว่าโอเค ฉันมีพนักงาน 25 คนแล้ว หลายคนก็จะคิดว่า เอ้ยพนักงาน 25 คนเนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่าบริษัทที่มี 10 คนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น metric ตัวเนี้ยเวลาเราบอก BC ว่าเราจะเติบโตไปเท่านี้บางทีเราก็บอกว่าฉันจะทำการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น metric ของการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นนะคะมันไม่ควรเป็นตัวที่บอกว่าบริษัทโต ไปนะคะ มันข้อผิดพลาดของสตาร์ทอัพหลายเจ้าเนี่ยคือ hire หรือว่าจ้างงานเนี่ยเร็วเกินไป เร็วเกินกว่าความจำเป็น โดยแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องของ return on investment นะคะ เพราะว่าการจ้างงานเนี่ยมันก็เหมือนเป็น investment อย่างหนึ่งของตลาดของสตาร์ทอัพนะคะ นี่ก็เลยมี metric ตัวหนึ่งที่อยากจะมาแชร์กันว่าแบบโอเค you จ้างงานได้นะ you จ้างงานเร็วได้ แต่มี metric ตัวหนึ่งที่อยากให้สตาร์ทอัพได้มา measure ตัวเองว่า return on investment ในการจ้างงานแต่ละคนที่เข้ามาแต่ละตำแหน่งที่เข้ามาค่ะ มันโอเคหรือเปล่านะคะมัน
ตรงนี้ขออนุญาตเสริมดีกว่า เพราะว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นชินกับภาษาที่นิกกี้ใช้
ค่ะ
เพราะมันจะมีภาษาอังกฤษที่ซ้อนทับ
อ๋อค่ะ
แล้วผู้ฟังเราอยู่ทั่วประเทศ ตรงนี้พี่ปุ้มเสริมให้ว่าจริงหัวข้อตรงนี้น่าสนใจและน่าคิด เพราะบางทีเราชอบกังวลไปว่าเวลาใครถามเราบริษัทโตก็ต้องมีพนักงานเพิ่มขึ้น นั่นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องของ
ใช่
finance แล้วก็เป็นวิธีคิดที่ใช้ได้ไหมใช้ได้
ค่ะ
ในวันที่เศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นขาขึ้น
ไม่ได้
มันกำลังเดินขึ้น เพราะถ้าทุกอย่างเดินขึ้นกำลังซื้อทุกอย่างก็โตตามด้วย
ค่ะ
คุณทำอะไรมามันก็ง่าย แต่วันนี้เศรษฐกิจมันเป็น curve ให้เราเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ความท้าทายมีมากขึ้น
ค่ะ
ความซับซ้อนมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะมากังวลว่าบริษัทโตขึ้นต้องจ้างคนเพิ่มขึ้นน้องให้คำหนึ่งที่น่าสนใจว่า คำว่า return on investment ก็คืออัตราส่วนในการที่เราลงอะไรไปก็ตาม ไม่ใช่แค่จ้างคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผลตอบแทนเนี่ยมันสูงกว่ามันต่ำกว่าหรือมันติดลบ ตรงนี้สำคัญ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นตัวแปรมาสะท้อนว่าเวลาเราจ้างพนักงานขึ้นมาเนี่ยพนักงานแต่ละคนทำงานคุ้มค่าไหมศัพท์เดิมๆก็ใช้
ใช่
productivity ใช่ไหม
อ่าค่ะใช่
การแบบว่า เรียกว่าการเพิ่มผลผลิตของแต่ละคนเนี่ยคุ้มค่าแค่ไหนอ่ะคืนเวทีให้นิกกี้ต่อจะจบแล้วข้อที่6 เป็นค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ปุ้มใช่ค่ะก็ ratio ที่นิกจะใช้ดูเป็นหลักนะคะในการคุยกับ management ว่าแบบเอ้ยเราควรจะจ้างงานพนักงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็คือ revenue อันนี้ดูง่ายๆเลยนะคะ metric หนึ่งเป็น metric หนึ่งที่แบบใช้ capture ง่ายๆก็คือ revenue ส่วนด้วยหารด้วยค่าใช้จ่าย ของพนักงานนะคะยิ่งถ้าพนักงานเพิ่มมากขึ้นค่าใช้จ่ายของพนักงาน1บาทที่เพิ่มขึ้นก็ควรจะ reflect ไปที่ revenue ที่เพิ่มขึ้นนะคะเราอันนี้เราก็จะ track กันเป็นรายเดือนเลยว่าแบบโอเคพนักงานที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ทำให้ revenue เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะซึ่งใน 1-2 เดือนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องมันอาจจะมีลดหลงลงมาได้ก็คือเพราะว่ามันเป็นเรื่องของlearning curve บางอย่างแต่ใน long term อะค่ะมันควรจะเป็น linear ที่เป็นเส้นตรงขึ้นไปเพราะว่าถ้ายิ่งมันจะถึงทำให้ return on investment เนี่ยดูน่าสนใจนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อนี้ที่นิกเห็น เยอะมากเลยนะคะเป็นข้อที่สำคัญมากก็คือ ผู้ประกอบการหลายเจ้ามักจะเริ่มหาเงินทุนในช่วงเวลาที่เงินทุนเหลือน้อยมากๆหรือช่วงเวลาที่มันสายเกินไปนะคะมันก็เกิดมาจากการที่ไม่ได้เกิดการ track เกิดไม่ได้เกิดการเนี่ยดูเรื่องของการเงินตั้งแต่แรกเกิดขึ้นแล้วพอเงินจะหมดปุ๊บเนี่ยเราเพิ่งมาคิดว่าฉันจะไปหาเงินทุนจากไหนดีไม่ว่าจะหาจากแบงก์หรือจะหาจากนักลงทุนภายนอกก็ตามนะคะมันเลยทำตัวนี้ค่ะมันเลยเป็นข้อเสียที่จะทำให้ leverage หรือว่าความได้เปรียบในการที่เราจะไปคุยในการที่เราจะไปเจรจาการขอเงินทุนกับเขาเนี่ยทำให้เราเกิดการเสียเปรียบเกิดขึ้นถูกไหมคะเวลาเพราะว่าเราต้องการเงินมากๆเนี่ยเวลาเขาให้ condition อะไรเรามาเนี่ยเราก็ยอมเขาไปซะหมดเพราะว่ามันดีกว่าบริษัทจะตายตรงนี้ค่ะก็อยากให้ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยเก็บเอาไว้ในใจด้วยว่าเราไม่ควรไปขอเงินทุนในวันที่เงินทุนของเราอะน้อยเหลือน้อยจนเกินไปเราควรจะมีการวางแผนตั้งแต่ล่วงหน้าเพื่อให้เราไม่ได้อยู่ใน position ที่เสียเปรียบอะค่ะ
ทำให้ถูกที่ถูกเวลาสำคัญคำนี้สำคัญเสมอจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะการบริหารจัดการด้านการเงินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวเลข
ใช่
ส่วนใหญ่ที่นิกกี้พูดมาคือพอเราจ้างบริษัททำบัญชีเรามีที่ปรึกษาทางการเงิน
ใช่
เราก็โยนปล่อยให้เขาทำทั้งหมด อันนั้นก็อันตรายเหมือนกัน
ค่ะ
แต่น้องสอนให้เห็นชัดขึ้นว่าใน6ข้อที่เราไล่เรียงกันเนี่ย
ใช่
เราควรจะดูตัวเลข ถ้าดูตัวเลขเราไม่เข้าใจ เราก็เรียกบัญชีมาบอกให้เราฟังว่าตัวเลขแบบนี้มันหมายถึงอะไร หรือคำหนึ่งที่เราพูดเสมอคือ credit of term ก็คือว่าถ้าคุณทำการค้า คุณขายเข้าห้าง
ค่ะ
modern trade หรืออะไรเนี่ย รอบของเงินที่เขาจะจ่ายเงินคุณกลับมาที่เรียกว่า credit of term เนี่ย คุณอันตรายไหม มันพอกับวงจรต้นทุนของเงินที่คุณมีอยู่หรือเปล่า
ใช่
ในมุมกลับกันที่น้องใช้คำว่า leverage ก็คือว่าเวลาจะไปขอกู้เนี่ยมันคือการขยายอัตราการได้เงินกู้มา เขาก็ต้องดู สมรรถนะหรือพูดง่ายๆดูความสามารถของธุรกิจคุณ เขาก็ดูจากตัวเลขที่สะท้อนออกมานี่แหละ
ค่ะ
น้องถึงใช้คำว่าอย่าไปกู้ตอนที่เราไม่มีเงินสดเหลืออยู่เลย เพราะเขาจะมองทันทีว่าบริษัทนี้มีความเสี่ยงและ
หรืออย่าไปขอ
แต่ถ้าการไหลเข้าไหลออกง่ายๆค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เหมือนคุณจะขอกู้เงินใครอ่ะ คุณยังต้องให้statement แบงค์ให้เขาดูใช่ไหม ว่าเฮ้ยคุณมีเงินผ่านเข้าผ่านออกนะเขาก็มั่นใจให้คุณกู้หรือในทางกลับกันยุคนี้ดิจิตอลมาเนี่ย
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเราสามารถกู้แบบ peer to peer บุคคลต่อบุคคลหรือบางบริษัทไม่ใช่ธนาคารมาก่อนแต่ทำไมปล่อยกู้ได้เพราะเขาจับ Data หรือพฤติกรรมของคุณเนี่ยค่ะว่าอ๋อคุณคนนี้มีความสามารถนะถ้าส่วนตัวพี่ปุ้มจำไม่ผิดเนี่ยดูเหมือน จุดหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจคือ Shopee เนี่ย เขาก็มีธุรกิจที่ให้เล่นเกมเขาก็พบว่าพฤติกรรมของคนที่เข้าไปเล่นเกมเนี่ยน่าสนใจมากๆผู้หญิงเนี่ยซื้อเรียกว่า
ค่ะ
option แล้วก็เติมเงินในเกมเนี่ยเยอะมากเขาเล่นกันเยอะมากนั่นก็แสดงว่าคุณมีความสามารถมีปริมาณเงินที่เข้ามาตัวคุณเนี่ยอย่างน้อยต่อเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ
เขาก็เชื่อแล้วเวลาคุณจะขอกู้หรืออะไรอ่ะปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้นี่เป็นลักษณะหนึ่งที่เราจะพูดกันอยู่เสมอว่า
ค่ะ ค่ะ
ได้มาเท่าไหร่คือจะมีคำโบราณเนอะที่บอกว่ามีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานอันนั้นเป็นการเงินส่วนบุคคลนะ
โอ้
เป็นการเงินบริษัทปุ๊บเนี่ยก็ต้องมองต่อว่าเอาแหละเปรียบเทียบตัวเลขจะรับคนเข้ามาวันนี้เราได้ยินข่าวค่ะนิกกี้ข่าวล่าสุดจากต่างประเทศที่ว่าบริษัท
ค่ะ
tech ใหญ่ๆก่อนนั้นเราก็ได้ยินว่ามันจะเป็น Microsoft Apple หรือใครก็ตามหรือ Elon Musk Tesla ก็ลดคนจำนวนคนจ้างงานทั่วโลก
ถูกค่ะ
แล้วก็ปรับเรื่องใช้ automation ระบบอัตโนมัติมากขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจกว่านั้น Microsoft เนี่ยเขาก็บอกด้วยว่าเขาลดปริมาณคนพนักงานทั้งหมดก็จริงแต่บาง unit หรือ
ค่ะ
บางภาระหน้าที่เขารับเพิ่มขึ้นเช่น Cyber Security ต้องหยิบตรงนี้มาพูดเพราะว่าวันก่อนคุณแดนนี่ก็มาพูดถึงโปรแกรมซอฟต์แวร์
อ่า
Pegasus ใช่ไหมเรื่องของการโจมตีทางโลกออนไลน์พอไปขายของออนไลน์มากขึ้นดิจิตอลมากขึ้นการโจมตีก็เปลี่ยนรูปแบบไปเหมือนสงครามยุคนี้รบกันด้วยโดรนใช่ไหมไม่ต้องไปประชิดติดตัวแล้วเอาโดรนไปปล่อยเอาแบบโอ้สารพัด
อืม
hypersonic อาวุธที่มีความเร็วมากกว่าเสียงย้อนกลับมาถามนิดนึงว่าทำไมนิกกี้ถึงสนใจเรื่องการเงิน
ค่ะพี่ นิกเป็นคนชอบเรื่องเงินเงินทองทองตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะคือนิกเป็นคนชอบ
ค่ะ
นิกเป็นคนชอบความ efficiency ชอบไม่ให้ นิสัยของนิกคือไม่ค่อยไม่อยากให้เงินทองมันหายไปทั้งที่มันไม่ควรจะหายหรือว่าเราสามารถปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างให้มันแค่เนี้ยให้มันดีขึ้นได้แล้วธุรกิจมันรันต่อไปได้แล้วเรื่องเงินทองเนี่ยมันเป็น element หนึ่งที่จะทำให้ ธุรกิจเนี่ยดีทุกอย่างเลยรันต่อไปได้แต่ติดแค่ตรงเนี้ยนิกก็เลยให้ความสนใจตรงนี้เป็นหลักอะค่ะว่าแบบจริงๆแบบไอเดียของสตาร์ทอัพหลายตัวเนี่ยดีมากเลยนะแต่มันติดแค่เรื่องตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ธุรกิจของเขาไปต่อได้อย่างสวยงามค่ะ อันนิดหนึ่งค่ะพี่ปุ่มก็คือหลาย อีกอันหนึ่งที่นิกเห็นเนี่ย ว่าสตาร์ทอัพหลายเจ้าเนี่ยคือ ก่อนที่จะมาถึง6ข้อนี้อะค่ะ อันแรกคือ ตัวเลขของเขาเนี่ยตัวเลขทางบัญชีของเขาเนี่ยจะต้องอันที่หนึ่งคือ reliable แล้วก็แบบ accountable ก็คือต้องเป็นตัวเลขที่น่าเชื่อถือเราเก็บมาอย่างถูกต้อง คือสตาร์ทอัพหลายตัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวเลขที่จะมาวิเคราะห์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องแล้วอันนี้ค่ะก็อยากให้ผู้ประกอบการหลายๆเจ้าเนี่ยให้ความสำ
เป็นจุดอ่อนเนาะ
ใช่
เป็นจุดอ่อนถ้าย้อนกลับมามอง
ค่ะ
SME ก็ไม่แตกต่างคงจำกันได้ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราพูดถึงกฎระเบียบของคนทำธุรกิจที่ต้องทำบัญชีให้ถูกต้องไม่ใช่มีบัญชี2บัญชี3บัญชี4แล้วก็คำหนึ่งที่เราได้ยินคุยกับสตาร์ทอัพเสมอว่าเวลาเปิดธุรกิจใหม่ๆสตาร์ทอัพเป็นธุรกิจ
ค่ะ
burn เงินยังไม่มีกำไรมาก็ไม่กล้าตั้งค่าตอบแทนให้เจ้าของธุรกิจแต่นิกกี้บอกให้เห็นแล้วนั่นเป็นจุดอ่อนเพราะตอนนี้คุณประเมินกำลังของธุรกิจนั้นไม่ถูกเพราะคุณไปใส่ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอต่ำกว่าความเป็นจริงหรือจะเกินความเป็นจริงทั้ง over ที่บอกว่าเกินหรือว่า under หรือว่าต่ำกว่ามีผู้ฟังรายการบอกว่าไม่อยากพูดภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษคงต้องพูดบ้างเพราะว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปแต่ถ้าพูดทั้งหมดก็คงไม่โอเคเพราะฉะนั้นน้องเองอาจจะชินกับการทำธุรกิจที่เป็น standard global น้องก็ติดภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นผู้ฟังก็เลยโทรมาว่าวันนี้แขกของเราใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากอันนี้เข้าใจได้แต่ในขณะเดียวกันพี่ปุ้มก็ทำหน้าที่เชื่อมตรงกลางให้แล้วกันว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาษาอังกฤษไม่รู้ไม่ได้เพราะเราเกิดความเสียเปรียบเราพูดกันอยู่เสมอว่าเวียดนามไปเร็วกว่าเรา มีธุรกิจสตาร์ทอัพมียูนิคอร์นมากกว่าเราเพราะเด็กของเขามี multi-skill ไม่ถึงขนาดต้องจัดเป็นรายการภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าการเสริมศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำในรายการส่วนตัวมองว่าเราควรจะฟังและไปหาความรู้ต่อแต่ก็พยายามจะอธิบายให้เกิดความเข้าใจทั้งภาพรวมเนาะแล้วนี่เราคุยกันอยู่ในวันศุกร์ค่ะแล้วก็วันศุกร์แบบนี้
ค่ะ
22 กรกฎาคม 2565 เราต้องเจออะไรอีกเยอะเลยวันนี้พี่ปุ้มขอบคุณนิกกี้มากๆนะคะที่หยิบมุมมองเรื่องการเงินมาฝากพวกเราดูแลสุขภาพแล้วก็บอกจุดอ่อนของคนทำธุรกิจกระแสเงินสดไหลเข้าไหลออกเหมือนสุขภาพของคุณวันนี้ผู้นำสหรัฐโจไบเดนติดเชื้อโควิดแล้วค่ะบอกแต่อาการไม่รุนแรงมากนัก
ค่ะ อืม
ในขณะที่นายกอิตาลีก็ยื่นใบลาออกจากความไม่เป็นเอกภาพในการปกครองหรือการดูแลพัฒนาประเทศเพราะนั้นวันนี้ฟ้าใสบายสิริวัลกับปุ้มสิริวัลนพรัตน์กับน้องนิกกี้เราลาไปพร้อมๆกันดูแลสุขภาพพรุ่งนี้กลับมาเจอผู้หญิงเก่งในวงการกสทช.เธอเปลี่ยนวิธีคิดเธอเปลี่ยนชีวิตเพราะอะไรต้องตามมาฟังวันนี้หมดเวลาจริงๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ